ก่อนเริ่มรับชมฝากกดติดตามกดไลค์และเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณลุกไปค้นลิ้นชักเก็บกล่องเหล็กหรือเปิดสมุดเก่าๆที่บ้านทันที คุณเคยมีเหรียญเก่าหรือธนบัตรเก็บไว้ไหม เคยสงสัยไหมว่าของเล็กๆ ที่เราเคยใช้ซื้อขนมซื้อกาแฟ หรือรับทอนจากร้านโชห่วยในอดีตวันนี้อาจกลายเป็นของที่มีเรื่องราวมีคุณค่า และทำให้หัวใจเต้นแรงได้มากกว่าที่คิด วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปหาเหรียญ1บาทไทยปีพุทธศักราช 2520 เหรียญที่หลายคนเคยถือเคยใช้และอาจยังนอนเงียบอยู่ในบ้านของคุณเอง ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ ปี 2520 ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านหลายอย่างถนนหนทางยังไม่แน่นเหมือนวันนี้ร้านค้าข้างทางคือศูนย์กลางของชุมชนเหรียญ1บาทในวันนั้น มีความหมายมากกว่ามูลค่าที่พิมพ์อยู่บนเหรียญมันคือค่าโดยสารค่าขนมของลูกหลาน และคือเงินที่แลกมาด้วยแรงงานของคนทั้งวัน เหรียญ1บาทปี 2520 เป็นเหรียญที่สะท้อนยุคสมัยอย่างชัดเจน วัสดุที่ใช้การออกแบบน้ำหนักเสียงเมื่อกระทบโต๊ะทุกอย่างบอกเล่าเรื่องราวของช่วงเวลานั้น นี่ไม่ใช่แค่โลหะกลมๆ แต่คือพยานของประวัติศาสตร์ ด้านหน้าของเหรียญแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติความมั่นคง และความต่อเนื่องของสถาบัน เส้นสายที่แกะสลักไม่ใช่เพียงศิลปะ แต่คือฝีมือและเทคโนโลยีในยุคนั้น หากคุณลองสังเกตดีๆ คุณจะเห็นรายละเอียดที่เหรียญสมัยใหม่หลายรุ่นไม่มีอีกแล้ว ด้านหลังของเหรียญ1บาทปีนี้ บอกเล่าถึงประเทศไทยในวันที่ยังเรียบง่าย ตัวเลขปีพุทธศักราชไม่ได้เป็นแค่ปีผลิตแต่เป็นเหมือนตราประทับของช่วงเวลา ใครที่เกิดหรือเติบโตในยุคนั้นเพียงแค่เห็นเหรียญนี้ ความทรงจำก็จะย้อนกลับมาเอง สิ่งที่ทำให้เหรียญปี 2520 น่าสนใจไม่ได้มีแค่ความเก่า แต่คือจำนวนที่รอดมาถึงปัจจุบันในสภาพสมบูรณ์ เหรียญที่ผ่านมือคนมาหลายสิบปีส่วนใหญ่มักจะมีรอยมีความสึกมีเรื่องราว เหรียญที่ยังคมชัดสวยจึงไม่ใช่สิ่งที่พบได้ง่าย นักสะสมวัย 35 ปีขึ้นไปจะเข้าใจดีว่า ของบางอย่างยิ่งเก่ายิ่งมีเสน่ห์ เพราะมันไม่ใช่แค่ของแต่คือความทรงจำของวัยเด็กวัยทำงาน และช่วงชีวิตที่ผ่านไปสำหรับหลายครอบครัวเหรียญ1บาทเก่าอาจถูกเก็บไว้ในกล่องเดียวกับแหวนนาฬิกาหรือพระเครื่อง บางคนได้มาจากพ่อแม่บางคนได้มาจากปู่ย่า และหลายคนไม่เคยคิดเลยว่าเหรียญเล็กๆนี้ จะมีคนตามหาอย่างจริงจัง ในโลกของนักสะสมเหรียญ1บาทปี 2520 ถูกพูดถึงเสมอ ไม่ใช่เพราะมันหายากที่สุด แต่เพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่างความทรงจำและคุณค่า มันคือเหรียญที่คนธรรมดาเคยใช้แต่วันนี้กลายเป็นสิ่งที่นักสะสมอยากครอบครอง ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาในวันนี้ คุณไม่ได้ถือแค่เงิน1บาท คุณกำลังถือเรื่องราวกว่า 40 ปี ถือแรงงานของคนรุ่นก่อน และถือความเปลี่ยนแปลงของประเทศทั้งประเทศไว้ในมือเดียว และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในช่วงถัดไปผมจะพาคุณไปรู้จักรายละเอียดที่ลึกขึ้น ตั้งแต่เหตุผลที่นักสะสมให้ความสำคัญ สภาพแบบไหนที่ทุกคนตามหา ไปจนถึงเบื้องหลังที่ทำให้เหรียญธรรมดากลายเป็นเหรียญที่คนพูดถึงไม่รู้จบ เหรียญรุ่นนี้ผ่านเหตุการณ์สำคัญมากมายในสังคมไทย มันหมุนเวียนอยู่ในตลาดสดอยู่ในกระเป๋าเสื้อพนักงานโรงงานอยู่ในมือเด็กนักเรียนที่ยืนซื้อขนมหน้าโรงเรียน เหรียญเดียวกันนี้อาจเคยจ่ายค่าโทรศัพท์สาธารณะ เคยเป็นเงินค่ารถสองแถว หรือเคยเป็นเงินสุดท้ายของวันในบางช่วงชีวิตของใครบางคน นักสะสมรุ่นใหญ่หลายคนพูดเหมือนกันว่า เหรียญ1 บาทปี 2520 คือเหรียญที่เห็นแล้วรู้สึกคุ้นเคยทันที ไม่ต้องอธิบายมากไม่ต้องเล่าเยอะ เพียงแค่ได้จับได้มองก็เหมือนได้กลับไปยืนอยู่ในช่วงเวลานั้นอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้ มีพลังคือความสมดุลระหว่างจำนวนการผลิตกับจำนวนที่ยังเหลืออยู่ มันไม่ใช่เหรียญที่หายากจนไม่มีใครเคยเห็น แต่ก็ไม่ใช่เหรียญที่คุณจะเจอสภาพสวยได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเหรียญที่ยังมีผิวเดิมตัวหนังสือคม และไม่มีรอยกระแทกรุนแรง คนอายุ 40 ปีขึ้นไปจะเข้าใจดีว่า ของที่เราใช้ทุกวันในอดีตมักจะไม่ถูกเก็บรักษาอย่างทนุถนอม เหรียญถูกใส่รวมกันถูกโยนถูกนับถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นเหรียญที่รอดมาในสภาพดี จึงเหมือนผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ อีกสิ่งหนึ่งที่นักสะสมให้ความสำคัญคือออร่าของเหรียญ ฟังดูเหมือนเรื่องความรู้สึกแต่ในวงการถือว่าสำคัญมาก เหรียญบางเหรียญต่อให้ไม่สมบูรณ์ 100% แต่ถ้ามันดูมีพลังดูมีชีวิตดูไม่ผ่านการทำความสะอาดที่ผิดวิธี เหรียญนั้นจะมีเสน่ห์มากกว่าเหรียญที่ดูเงาแต่ขาดจิตวิญญาณ เหรียญ1 บาทปี 2520 ที่แท้จริงไม่ควรดูใหม่เกินไป ควรมีร่องรอยของกาลเวลาอย่างพอดี เหมือนใบหน้าของคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะ แต่ยังดูสง่างาม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความสนใจในเหรียญยุคเก่าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่ในกลุ่มนักสะสม แต่รวมถึงคนทั่วไปที่เริ่มหันกลับมามองอดีต มองหาสิ่งที่จับต้องได้และมีตัวตนจริงไม่ใช่แค่ตัวเลขบนหน้าจอ เหรียญ1 บาทปี 2520 จึงกลายเป็นเหมือนสะพาน เชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ระหว่างคนรุ่นพ่อแม่กับคนรุ่นลูก หลายคนเริ่มค้นเหรียญเก่าเพราะอยากเล่าเรื่องให้ลูกหลานฟังว่า สมัยก่อน1 บาทมีค่าอย่างไร มีคนจำนวนไม่น้อยที่เจอเหรียญรุ่นนี้โดยบังเอิญ ในกระป๋องออมสินเก่า ในกล่องเครื่องมือ หรือแม้แต่ในกระเป๋าที่ไม่ได้เปิดมานานหลายสิบปี และความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องราคา แต่คือความตื่นเต้นความผูกพันและความภูมิใจ เพราะมันคือหลักฐานว่า ชีวิตเราเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาจริงๆ และเมื่อคุณเริ่มมองเหรียญ1บาทปี 2520 ด้วยมุมมองนี้ คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่ใช่แค่เหรียญ แต่มันคือเรื่องเล่า คือประวัติศาสตร์ส่วนตัวของใครหลายคน ในช่วงสุดท้ายของเรื่องราวนี้ ผมจะพาคุณไปถึงจุดที่หลายคนรอคอย ตั้งแต่ปัจจัยที่ทำให้เหรียญนี้ถูกจับตามองมากขึ้น ไปจนถึงตัวเลขที่อาจทำให้คุณต้องหันกลับไปเปิดลิ้นชักที่บ้านอีกครั้ง และตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมด ช่วงเวลาที่หลายคนเงียบฟังมากที่สุด เพราะนี่คือจุดที่เหรียญ1บาทปี 2520 เปลี่ยนจากความทรงจำไปสู่คุณค่าที่จับต้องได้ ในวงการสะสมมีคำหนึ่งที่ใช้กันเสมอ ของบางอย่างไม่ได้มีค่าเพราะมันแพง แต่มันแพงเพราะคนจำนวนมากยอมรับในคุณค่าของมัน เหรียญ1บาทปี 2520 ก็เป็นแบบนั้น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้ถูกพูดถึงมากขึ้น ไม่ใช่เพียงอายุของเหรียญ แต่คือการที่มันเป็นเหรียญของยุคสุดท้ายยุคหนึ่ง ก่อนที่รูปแบบการผลิตวัสดุ และรายละเอียดจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร เหรียญรุ่นหลังอาจดูเงาดูใหม่ดูสมบูรณ์ แต่เหรียญปี 2520 มีสิ่งที่เหรียญใหม่ไม่มี นั่นคือเวลา และเวลาคือสิ่งที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ นักสะสมระดับลึกจะมองเหรียญรุ่นนี้เหมือนงานศิลปะ พวกเขาดูความสมดุลของลายเส้น ดูความลึกของตัวอักษร ดูผิวโลหะที่ผ่านการใช้งานอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกจุดบอกได้ว่าเหรียญนี้ผ่านอะไรมา ที่สำคัญคือเหรียญ1บาทปี 2520 ไม่ได้ถูกเก็บไว้เพื่อโชว์อย่างเดียว แต่มันถูกเก็บไว้เพื่อเล่าเรื่อง เล่าให้ลูกหลานฟัง เล่าให้คนรุ่นใหม่รู้ว่าเงิน1บาทเคยมีความหมายมากแค่ไหน หลายคนเริ่มต้นสะสมเหรียญจากเหรียญรุ่นนี้ เพราะมันเข้าถึงง่ายในความรู้สึก ไม่ไกลตัว ไม่ต้องจินตนาการมาก แค่เคยใช้ก็เข้าใจทันที เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนเหรียญที่อยู่ในสภาพดีจะลดลงเรื่อยๆ บางเหรียญหายไป บางเหรียญเสียสภาพ และบางเหรียญถูกเก็บเงียบๆไม่เคยออกสู่สายตาคนทั่วไปอีกเลย นี่คือเหตุผลที่นักสะสมให้ความสำคัญกับการเจอเหรียญถูกจังหวะ ไม่ใช่แค่เจอ แต่เจอในสภาพที่ใช่ และเจอในเวลาที่ตลาดให้คุณค่า หลายคนอาจไม่รู้ว่า เหรียญที่ดูธรรมดาในลิ้นชักบ้านคุณ อาจเป็นเหรียญที่มีคนตามหาอยู่เงียบๆ ไม่ประกาศไม่โฆษณา แต่พร้อมจะให้คุณค่ากับมันอย่างจริงจัง และนี่คือจุดที่ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิด ลองมองย้อนกลับไปในบ้านของคุณเอง กล่องเก่า กระป๋องเหรียญ ซองผ้า หรือของที่ได้รับสืบทอดมาจากคนในครอบครัว เหรียญ1บาทปี 2520 อาจอยู่ที่นั่น รอให้คุณหยิบมันขึ้นมา รอให้คุณมองมันด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่สายตาของการใช้จ่าย แต่เป็นสายตาของการเห็นคุณค่า เพราะในโลกของการสะสม สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เหรียญที่แพงที่สุด แต่คือเหรียญที่เชื่อมโยงคนกับอดีตของเขาได้ และก่อนจบคลิปนี้ ผมจะบอกตัวเลขหนึ่งตัว ไม่ใช่เพื่อให้คุณรีบขาย แต่เพื่อให้คุณเข้าใจว่า เหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่ง สามารถเดินทางมาไกลได้แค่ไหน มูลค่าที่มีการพูดถึงในระดับสูงสุดสำหรับเหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2520 อยู่ที่ตัวเลข 879,420 บาท 879420 บาท ตัวเลขนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเหรียญทุกเหรียญ แต่มันคือสิ่งที่สะท้อนว่า เมื่อเหรียญหนึ่งเหรียญรวมทุกอย่างไว้ครบ เวลา สภาพ เรื่องราว และความต้องการ มันจะไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือประวัติศาสตร์ที่มีราคา ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ เพราะบางที ของมีค่าที่สุด อาจอยู่ใกล้ตัวคุณ มากกว่าที่คุณคิด